วันนี้เยอะกว่าเก่านะครับนี่ นี่ นี่ครับ วันนี้เยอะครับ อืม โอ้โห นี่ฝั่งนี้ นะ วับโอ้โห จับเต็มเลย แมงจีนูนทั้งนั้นนะครับนี่มันมาลงมาอยู่กิ่งต่ำแล้วนะครับ ดูนะครับ อืม นี่ จับเต็มอยู่ ดู นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ วันนี้ วันที่สองนะครับ จับเต็มกิ่งเลย ดูนะครับนี่ นี่ครับลงมากิ่งต่ำแล้วนะครับ ก็จะเอามือจับไปเลยเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ นี่ เก็บเอาเลยครับนี่ นะครับ เพราะมันมันอยู่ต่ำแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปสอยนะครับ จับกันเป็นคู่อย่างเงี้ย นี่ครับ ครับนี่รอบสามนะครับ นี่ ดูครับโอ้โห นี่รอบสามแล้วนะโอ้ เต็มเปี้ยครับวันนี้ เดี๋ยวเลย ดู ดูนะครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ โอ้โห ดูนะครับ อืม สุดยอดครับวันนี้ เยอะจริงๆ เต็มเลย อืม ดูนะครับวันนี้ ใส่ไปสองมือเลย เอ
ใครมา
อ ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอยแมงจีนูนรอบสองนะครับ คอยดูนะครับว่าวันนี้จะได้เยอะกว่าหรือเปล่า เพราะว่าใบไม้มันเริ่มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมว่าวันนี้เราจะได้แมงจีนูน เยอะกว่าเก่าหรือไม่นะครับ ดูเสียงครับเสียงแมงจีนูนมันบิน มาเล่นไฟ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับวันนี้ ไปกันเลยครับ นี่นะครับ ดูนะครับแมงจีนูนวันนี้เยอะกว่าเก่านะครับนี่ นี่ นี่ครับวันนี้เยอะครับนี่ ดูนะครับ เอาต่ำๆก่อน วันนี้มาสองคนนะครับนี่ดูนะครับ วันนี้สองคนเต็มกระป๋องสวบ อืม โอ้โหนี่ฝั่งนี้ นะ วับโอ้โห เต็มครับเต็มถังมันใหญ่เอาข้างต่ำก่อน อืม
เนาะร่วงหมด
สวบเข้าไปเลยนั่นแหละ อยู่ในถังหมดแหละ อืม ดูนะครับวันนี้นี่ก็ตำนี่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  นี่ นี่ ดูนะครับนี่ อืม หลงทันเขย่าถังนะ เออ นั่นแหละ เออ นี่เอากิ่งต่ำนี่ก่อน เออ เอาต้มต่ำก่อน นั่นควบ ดูครับ วันนี้ โอ้โห นี่กิ่งนี่ ลองกิ่งนี่ สวบทีเดียวเลยนะ
ฮะ
เนี่ย นั่นน่ะ เต็มเปี้ยอยู่นะ
โอ้
เออ
โอ้โห
นั่นแหละ
โอ้โห
สัน แล้วก็เสียไปข้างบนนู่น อืม เออ นั่นแหละ
โอ้ย ตา
สวบ สวบ ดูนะครับ เยอะครับวันนี้ ดู อืม เต็มเปี้ย ดูดิ โอ้โห เยอะจริงๆ วันนี้ อืม จับเต็มเลย อืม ดูนะครับ ดูมันบิน เต็มเปี้ย อืม นี่ครับ ไหลลงถังเรียบร้อย อืม ดูนะครับ อืม แมงเต็มเปี้ย อืม นี่ครับ นี่ดูนะครับนี่ เต็มเปี้ย นี่ครับ อันนี้มันมาข้างล่างแล้วนี่ ดู ดูนะครับ อื้อหือ ดู นี่ครับนี่ จับเต็มเลย แมงจีนูนทั้งนั้นนะครับ อันนี้มันมาลงมาอยู่กิ่งต่ำแล้วนะครับ ดูนะครับ อืม นี่ จับเต็มอยู่ ดู แต่ละตัว สวยงาม อืม
ร้องเออ
อือหือ นี่นะครับผม ก็ นี่ครับ มันจะเกาะอยู่ตามกิ่งต่ำนะครับ เพราะวันที่สองนี่กิ่งมันต่ำมาแล้ว ดูนะครับนี่ นี่ครับ จับเต็มเลย นี่ครับ นี่ครับ ไอ้กิ่งต่ำๆนี้เราไม่สอยนะครับผม เราจะ เอามือจับเอาเลย ดูนะครับนี่ เนี่ย มันเริ่มลงมากิ่งต่ำแล้วนะครับ ก็จะเอามือจับไปเลย เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ นี่ เก็บเอาเลยครับนี่ นะครับ เพราะมันมันอยู่ต่ำแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปสอยนะครับ จับกันเป็นคู่อย่างเงี้ย นี่ครับ หยิบมาเลย นี่ครับ อืม นี่ครับเป็นพวงเลย เห็นไหมครับเนี่ย หยิบเอาเลย ไม่ต้องไป ไอ้นี่นะครับ หยิบเอาหยิบเอาครับ อันนี้ อืม กิ่งมันอยู่ต่ำแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ โอเคครับ นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ วันนี้ วันที่สองนะครับ จับเต็มกิ่งเลย ดูนะครับนี่ นี่ครับ นู่นครับนู่นอีกกิ่งหนึ่ง ดูนะครับ แต่ละกิ่ง โอ้โห เต็มครับนี่ ดูนะครับ นี่ ไม่รู้จะเอายังไงหมดดูนะครับ อืม แต่ละกิ่ง ดู นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเรา แก้ถุงก่อนนะครับ อืม ครับแล้วก็เดี๋ยวเทครับนี่รอบสามนะครับ นี่ ดูครับโอ้โห นี่รอบสามแล้วนะโอ้ อืม เต็มเปี้ยครับวันนี้ เดี๋ยวเลย ดูนะครับดำปีเลยวันนี้ โอ้เยอะครับวันนี้โอ้ยบิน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  บินหนีหมดแล้ว ดูนะครับวันนี้ สุดยอดครับวันนี้เยอะมากครับวันนี้ดูครับ อืม โอ้โหเพียบ ดูนะครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ โอ้โห ดูนะครับ อืม สุดยอดครับวันนี้ เยอะจริงๆเต็มเลย ดูครับอืม เต็มไม้เต็มมือครับวันนี้โอ้โห กับแก้มพอดีเลย คุณเลีย กับแก้ม เอา บินไปรอดหลายกันดอก อืม ดูนะครับ อืม เอาเกาะอีกอ่ะ อืม นี่ครับผม ท่านปิดไฟดูมันสะท้อน เออนั่นแหละ นี่นะครับ โอ้ สุดยอดมากวันนี้ อืม ครับผมก็อันนี้เป็น อ่าวันที่สองนะครับที่เราไปจับนะครับได้เยอะกว่าวันแรกนะครับ วันที่สองมันจะเอาง่ายกว่า เต็มเปี้ยนะครับผม คุ้มครับวันนี้คุ้ม ทอดสามวันก็ไม่หมดนะครับนี่ หลายชามเลยแหละ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผม สไตล์บ้านนอก นี่ครับผม ก็คลิปนี้ก็จะเพียงแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับผมสำหรับปีนี้แมงจีนูน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้าต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สุดยอดครับเราเตรียมตัวเก็บครับเก็บใส่ถังนะครับ เยอะมาก อืม สุดยอดครับ โอ้โห แหมสองตัว
สองเหรอ
อ่าถ้าจับให้เดี๋ยว เอาละครับเดี๋ยวเตรียมตัวเอาใส่กลับบ้านนะครับ ดูนะครับวาบอือหือ ดูนะครับวาบ ครับกัน อืม ดู โอ้โห ดูนะครับ <laughs> เต็มเปี้ย
อืม พอยัง
เอาไปหมดนั่นเลย
อ่าหมดนี่กินหมด
เออ
กินหมด
ยังกินสองวันแล้ว โอ้ <laughs> เต็มเปี้ย
นี่คือหลายแท้
ว้าย อืม ดูนะครับวันนี้ ใส่ไปสองมือเลย เอ
ใส่มา
อ
ไม่ถ่าย
อืม เอ้ยเต็มเปี้ยวันนี้ อืม เนี่ยดำปีดำคีรี
มีครึ่งต่อครึ่ง
โอ้สุดยอด วันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เองค่อยกินอันนี้ให้ลุงเอาไปกินก่อน
ฮะ
ให้ลุงเอาไปกินก่อนพรุ่งนี้เองค่อยกิน
อืมหมด
เป็นโลเลยเด้นี่
อืม ดูนะครับโอ้โหถุงถุงไม่ได้เล็กนะนี่ ถุงใหญ่เลยนะนี่ ดูนะครับ
ไม่ใช่มันจะ
โอ้โห เต็มเปี้ย
มันยังไม่หมดได้นี่
โอ้
มาตัดอีก
สองวันเองยังไม่เท่าเลยนะเนี่ย อืมดูดิ เดี๋ยวดู ดูนะครับนี่ เยอะขนาดไหนนะครับดูนะครับถุงใหญ่นะ เดี๋ยวเอาเอาถุงใหม่มา เฮ้ยถือหูหิวดังนี้เลย อืมดูนะครับ โอ้โห ดู เยอะครับสุดยอดครับวันนี้แจ่มแจ๋ว โอ้ ดูนะครับนี่ไม่ใช่น้อยๆนะนี่ โอ้โหเยอะมากดู โอเค